สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาวิเคราะห์นะคะ แนวทางของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะ ในความสัมพันธ์ในคลิปนี้แอดจะพูดถึงนะคะ แอดจะพูดถึง หวยรัฐบาลย้อนหลัง 15 ปีว่า 2 ตัวนะคะ แนวทางของ 2 ตัวมีอะไรที่ออกไปแล้วบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะสูตรนะคะ ที่แอดเคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ วิเคราะห์มาแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ก็คือได้เด่นกับ 2 กับ 5 นะคะ ได้เด่น 2 กับ 5 นะคะ ได้เด่น 2 กับ 5 เนาะ สูตรนี้วิธีการคิดยังไงนะคะ ก็สมาชิกก็สามารถที่จะนะคะไปดูย้อนหลังในคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาพูดถึงในเรื่องของ นะคะในเรื่องของ หวยสถิตินะคะ ย้อนหลัง 15 ปีนะคะ ย้อนหลัง 15 ปี นะย้อนหลัง 15 ปี มาดูนะคะ สำหรับย้อนหลัง 15 ปีนะคะ ของหวยรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันศุกร์นะคะแอดจะใช้ของวันศุกร์นะคะ ซึ่งวันศุกร์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ65นะคะ65 ออกทั้งหมด 3 ครั้งในรอบ 15 ปีนะคะ ในรอบ 15 ปีคือ 65 นะคะ ส่วน 2 ครั้งที่ออกนะคะ ในรอบ 15 ปีมีอะไรบ้างก็คือมี 20 นะคะ 38 47 62 82 95 นะคะ ในรอบ 15 ปีนะคะ ออกทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ เยอะสุดก็คือ 65 นะ ออกทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะจะออก 1 ครั้งนะคะ ในรอบ 15 ปีของหวยรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันศุกร์นะคะ 1 ครั้งนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ประเด็นสำคัญนะคะ แอดจะทำไมถึงให้ดูย้อนหลัง 15 ปี เพราะว่า กลับไปดูนะคะ กลับไปดูก่อนหน้านี้นะคะ ในส่วนของสูตรนะคะ ในส่วนของสูตรนะคะ ที่เราคิดคำนวณกันนะคะ ในคลิปก่อนหน้านะคะ ก็คือ 2 กับ 5 ทีนี้ 2 กับ 5 ในความเป็นไปได้นะคะ ในความเป็นไปได้แอดคิดว่านะคะ เราจะใช้ในการเจาะของกลุ่มตัวเลขนี้ก็คือ 3 ครั้งกับ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งตัวเด่นของเรา 2 2 นะคะ 2 ก็จะมี 20 62 82 เนาะ ส่วนตัว 5 ก็จะมี 65 นะ แล้วก็ 95 นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ ในส่วนของตัวเด่นนะคะ สุดสุดเลยนะคะแอดคิดว่า น่าจะเป็นตัว 2 นะคะ น่าจะเป็นตัว 2 ที่เด่นสุดนะคะ ถ้าเป็นตัว 2 ก็จะมี 6 2 8 2 นะ แล้วก็ 20 เนาะ20 นี้ก็ออกไปหลายงวดนะ ก่อนหน้านี้ 0220 นะคะ แต่อย่างไรแล้ว 5 ก็เด่นนะ ถ้า 5 มานะ ถ้าจะให้แอดฟันเลยก็ไม่กล้าฟัน ไม่กล้าฟันนะคะ ไม่กล้าฟัน 65 กับ 95 2 ตัวเนี้ยนะ เพราะว่างวดที่แล้วมันออก 196 เนาะ196 9 ก็ยังสวยนะ ถ้า 95 เนี่ย 195 เพราะว่างวดก็ 195 สวย แล้วก็ 82 ก็สวย ใส่ 5 ไปก็คือ 582 เนาะ582 แล้วก็ 195 65 ถ้าให้แอดคำวิเคราะห์นะตัว 65 ถ้าจะมา 65 ต้องมาในส่วนของล่างนะ ส่วนบนเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้นะ20 นี่ก็อาจจะมาล่างได้นะคะเอาละค่ะ15 ปีย้อนหลังนะคะดูกันเลยนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะนะ 15 ปีย้อนหลังนะคะ 15 ปี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนนะคะ อย่างไรแล้วเดี๋ยวถ้าแอดมีติ๊กดีๆนะคะ ก็จะเอามาลงให้กับสมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ